เราตอนนี้ปัญหาของชาวนาตอนนี้เจอปัญหาอะไรครับ
ข้าวดีดข้าวเด้งค่ะ
ข้าวดีดข้าวเด้งเยอะมากเลย
เยอะมาก
อันนี้ที่ไหนอ่า สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
พี่ที่อะไรนะครับ
นภาพรค่ะ
นภาพรอ๋อวันนี้เอากิ่งทองมาจะมาใช้กับนาข้าวเนี่ยเนาะ
ค่ะ
อันนี้ข้าวอ่าหวานหรือว่ายังไงครับ
อันนี้มันเป็นข้าวตอค่ะ
ข้าวตอหมายความว่าเราย่ำตอ
ค่ะ
ย่ำต่อ
เป็นตอสองตอสามเหมือนอ้อยเนี่ยนะ
ค่ะค่ะค่ะ
โอ้ไม่ต้องไปหว่านใหม่เลย
อันนี้ไม่ได้หว่านใหม่
โอ้โหมันขึ้นเองเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้ยทำไมมันขึ้นงามขนาดเหมือนหว่านใหม่เลยเนาะ
ค่ะ
โอ้เราตอนนี้ปัญหาของชาวนาตอนนี้เจอปัญหาอะไรครับ
ข้าวดีดข้าวเด้งค่ะ
ข้าวดีดข้าวเด้งเยอะมากเลย
เยอะมาก
อันนี้ที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้ตำบลบางตะเคียนค่ะ
บางตะเคียน
ค่ะ
บางตะแกบางเคียน
อ่าอำเภอ
ค่ะ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณค่ะ
โอ้โหพอดีเลยเนี่ยสองพี่น้องพอดีเลย
ค่ะ
มีอยู่สองคนอำเภอนี้นะครับ
มีสองคน
นะครับ อันนี้ก็คือปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ วันนี้นะครับ
ค่ะ
หมอเขียวนะครับ ลุงเขียวเที่ยวทุ่งเนี่ย ก็จะมาแก้ปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ ผมก็เป็นผู้ที่อาสาช่วยชาวไร่เกษตรกรชาวนาวันนี้เอา หมักนะเขาเรียกว่าเทนเดอร์มาหมักตอฟางนะครับ
เริ่มได้หยิบ
เทนเดอร์สองลังนะครับ แล้วก็กิ่งทอง วันนี้ก็จะเอามาใช้ต้องขอบคุณวันนี้คือเอามาถ่ายนะครับ มาถ่ายดูก่อนว่าก่อนใช้เป็นยังไงยังไม่ได้ใช้นะครับ
ยังไม่ได้ใช้
หลังจากนั้นเราจะพ่นกิ่งทองแล้วก็เอาไปโยกหว่าน ดูซิว่าจะได้ผลผลิต อีกสักสองสามอาทิตย์เราจะมาดูอีกทีหนึ่งแล้วนี่ใกล้เกี่ยวหรือยังครับ
ค่ะ
หรือมัน
ยังยังยังค่ะ
อีกอีกกี่ตั้งท้องหรือยัง
ยังค่ะ ยังค่ะ
เหรอ
อีกอีกอีกเดือนกว่า
ข้าวพันธุ์อะไรครับเนี่ย
สี่หนึ่งค่ะก็ขอสี่หนึ่ง
สี่ อ๋อก็ขอสี่หนึ่งยอดฮิตเลย
ค่ะ
<laughs> นะครับเอ่อย่ำตอนะครับ แล้วก็มันขึ้นมาเอง
ค่ะ
อ้าวโหไม่ต้องลงทุนเลยเนาะเสร็จแล้วเราก็จะเอากิ่งทองใบหยกเนี่ยพ่นนะครับ ใช้เลยแล้วเราจะมาตามดูว่าผลผลิตจะเป็นยังไง อันนี้เออนี่กี่วันแล้วครับ
นี่ประมาณสองเดือน
สองเดือนอ๋อ
สอง
มันเก้าสิบวันใช่ไหมข้าว
ไม่ถึงอ่ะไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงเดือนละกว่า
ไม่ถึง
เดือนกว่าๆอันนี้ยังไม่ต้องยังไม่ตั้งท้อง
นี่นี่ไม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 ่ถึงหกสิบวันไม่ถึง ยังค่ะยัง
อ๋อหลังจากนั้นมานะครับ เราก็จะมาติดตามอาทิตย์ละครั้งหรือสองอาทิตย์มาครั้งหนึ่งจะมาดูผลงานว่ามันแตกต่างอย่างไรดีอย่างไงนะครับ โอเคครับขอบคุณครับวันนี้พี่น้องสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี